Sofirn SP32A version 2 Sofirn SP32A เวอร์ชัน2.0 นะครับ จริงๆก็จะมีสีดำด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้สั่งมานะครับ ราคาไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ 800 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สั่งจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ยังไม่รวมภาษีนำเข้าแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับ ก็เป็นราคาที่ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่สูงนักนะครับ ยังรับได้อยู่นะครับ ก็กล่องก็จะมาเป็นกล่องกระดาษอย่างเงี้ยนะครับ หน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วในกล่องก็จะมีสายคล้องมือนะครับ แล้วก็จะมี spare O-ring ให้มาคู่หนึ่งนะครับ ในแต่ละตัว แล้วก็จะมี manual นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ multi languages นะครับ ก็คือมีหลายภาษาอยู่ในนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ขอเก็บอุปกรณ์ไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นที่อยู่เว็บไซต์เขาอะนะครับ ชุบนะครับ จริงๆเองก็ตัวไฟฉายเองก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ สีทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ คือต่างกันแค่สี body นะครับ สี finishing เท่านั้นนะครับ แต่ว่า UI แล้วก็แสงทั้งหมดก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันหมดทั้งหมดนะครับ ในคู่มือนะครับผมหาข้อมูลดูก็โหมดก็จะมีทั้งโหมด Eco นะครับ 5 lumen Low ที่ 50 lumen นะครับ Medium ที่ 160 High ที่ 500 แล้วก็ Turbo ที่ 1300 มี Strobe ที่ 1300 นะครับ เป็น IP68 นะครับ Impact 1 เมตร แล้วลงน้ำได้ถึง 2 เมตรเลยนะครับสำหรับ LED ที่ใช้นะครับใน 3 ตัวนี้นะครับเป็น Cree XP-L2 นะครับ ความสว่างสูงสุดที่ 1,300 ลูเมนนั่นเองนะครับ โครงสร้างของไฟฉายทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ จริงๆมันมีสีดำด้วยนะครับ ก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ Anodize น่าจะเป็น Type 2 นะครับ ซึ่งก็จะมีสีหลากหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับ สีน้ำเงิน blue นะครับ แล้วก็จะเป็นสีออก gray นะครับ ออกเขียวๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นสี silver นะครับ สีเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ราคาไม่สูงนะครับ ประมาณ 800 บาท ก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ 2 ตัวนี้ผมจะวางไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก่อน โอเคนะครับ ไฟฉายเองก็เป็น class Everyday Carry นะครับ ซึ่งเป็นไฟฉาย Side Switch นะครับ มีสวิตช์อยู่บริเวณด้านข้างเป็นทั้งสวิตช์ปิดแล้วก็เปิด รวมถึงการควบคุมโหมดความสว่างแล้วก็โหมด strobe ด้วยนะครับ ซึ่งก็มีมานะครับ ในคู่มือแจ้งว่ามี strobe ด้วย โครงสร้างก็ทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize สีต่างๆนะครับ มีสีดำนะครับ มีสีน่าจะเป็น green หรือเป็น gray นะครับ แล้วก็จะมี silver แล้วก็จะมี blue นะครับ บริเวณด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีกระจกแก้ว Temper Glass นะครับ แล้ว LED ข้างในเป็น Cree XP-L2 มีความสว่างสูงสุดที่ 1,300 lumen นะครับ ที่ maximum เป็น reflector แบบ smooth reflector นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี hot caution เตือนไว้นะครับ ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ทำด้วยโลหะนะครับ สูงนูนขึ้นมาเหนือตัวข้าง bezel เล็กน้อยนะครับ มีไฟ indicator บอกตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟบอกสถานะระดับพลังงานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับขณะใช้งานนะครับ แดงก็น่าจะเป็น critical เขียวก็น่าจะแบบมีเพียงพออะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมาอีกก็จะมีร่องระบายความร้อนนะครับ บริเวณคอไฟฉาย แล้วก็จะมีชื่อยี่ห้อแล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ Sofirn SP32A V 2.0 นะครับ SP32A V2 นะครับ แล้วก็จะมี proof mark ต่างๆ ส่วนของตัว body เองก็ออกแบบเป็น knurling เป็น diamond นะครับ แล้วก็จะมีเซาะร่องเพื่อความดีไซน์นะครับ เพื่อความสวยงามและเบรกความแข็งของดีไซน์นะครับ ลองดูตัวอื่นบ้างนะครับ หยิบมาให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้ก็จะออกสีน้ำตาลอมเทานะครับ อาจจะดูเหลือบๆเขียวหน่อยนะครับ ส่วนของ Pocket Clip นะครับ ก็ผลิตด้วย Stainless Steel นะครับ ติดตั้งมาแล้วเป็นแบบ snap on สามารถจะหมุนเลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วก็ดึงออกได้ถ้าไม่ใช้งานนะครับ ก็งานก็สวยดีนะครับ ส่วนของท้ายก็จะทำเป็นลักษณะคือมีการเซาะร่องลงไปเพื่อรองรับแรงกระแทกนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักของเนื้อวัสดุ มีรูสำหรับใส่สายคล้องมือนะครับ อยู่บริเวณมุมหนึ่งนะครับของฝาท้าย แล้วก็ฝาท้ายเองก็เป็น diamond knurling เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ใช้ไฟฉายสวิตช์ข้างนะครับ หรือเป็นสวิตช์ท้ายแต่มีสวิตช์ข้างด้วยเนี่ยแล้วหาสวิตช์ไม่เจอนะครับ บางทีคลำไม่เจอหยิบหยิบรีบๆเนี่ยนะครับผมแนะนำ trick ก็คือสามารถที่จะใช้ Pocket Clip นะครับ ชี้ index ไปที่บริเวณสวิตช์นะครับแบบนี้นะครับให้ตรงกัน เวลาเราจับไฟฉายขึ้นมา เราก็สามารถที่จะคลำหาสวิตช์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราเจอคลิปแล้วเราสามารถที่จะจับนะครับเราเลื่อนนิ้วไปที่ตัวสวิตช์ได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องก้มมองเลยนะครับ ใช้แค่การสัมผัสเท่านั้นนะครับ ง่ายดายหรือบางคนไม่ถนัดแบบนี้ก็เลื่อนตัวคลิปให้ตรงข้ามกับสวิตช์ก็ได้นะครับ เวลาเราจับด้านล่างนะครับ เราสัมผัสเราก็จะทราบได้ว่าด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนก็คือสวิตช์นั่นเองนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถที่จะเอื้อมกดได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัวสวิตช์เองก็ทำ anodize สีเดียวกันกับตัวไฟฉายเลยนะครับ ทั้ง 3 นะครับ สีอะไรก็ทำ anodize สีนั้นไปเลยนะครับ คราวนี้เราลองมาดู user interface นะครับ หรือว่า UI บ้างนะครับ แต่เราลองแกะดูข้างในก่อนแล้วกัน ผมแกะตัวสีฟ้าให้ดูนะครับตัวไฟฉายค่อนข้างที่จะแน่นนิดหนึ่งนะครับ ด้านในจะมีสปริงโหลดนะครับ เป็นนิกเกิล แล้วก็เกลียวหัวก็จะเป็นเกลียวขนาดใหญ่ลึกนะครับ มี O-ring ติดตั้งมาแล้วด้วยนะครับ ทั้งด้านหัวและก็ท้ายเลยนะครับ ท้ายก็ติดมาแล้วเหมือนกันนะครับ ท้ายมีสปริงนิกเกิลเหมือนกันแล้วก็เกลียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยเหมือนจะสลับเกลียวกันได้ด้วยหรือเปล่านะครับ สลับด้านนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ลองให้ดูเลย ไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะครับ ได้นะครับ บางทีก็ชอบที่จะพก bezel down อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใครชอบก็ลองสลับท่อดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ user interface หรือว่าการใช้งานนะครับ ก็หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่ขนาด 18650 นะครับ 18650 batteries นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ คือทำไมผมต้องพูดภาษาอังกฤษสลับภาษาไทย บางที accent แบบกระแดะกระแดะ คือบางทีฝรั่งเขามาดูรีวิวผมด้วยนะครับ ก็เขาไม่เข้าใจนะครับ ก็เขาอาจจะไม่ได้ถาม เขาก็เลยสงสัยนะครับ บางทีก็เลยต้องพูดให้เขาเข้าใจด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ 18650 นะครับ 18650 batteries นะครับ ก็คลิกนะครับ tap 1ครั้งนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองปิดฝาให้สนิทก่อน tap 1ครั้งนะครับ ก็คือไฟจะติดขึ้นมา แต่ว่าบริเวณไฟ indicator หรือไฟที่ปุ่มเนี่ย ก็จะติดขึ้นมาประมาณสัก 2-3 วินาทีนะครับ แล้วก็ดับไป ซึ่งสีเขียวเนี่ย ก็จะมีความหมายถึงว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีเยอะนะครับ มีถึง 80-100%นะครับ ประมาณนั้นนะครับ คิดว่าประมาณ 2-3 วินาทีแล้วมันก็จะดับไปนะครับ แสงเองก็จะมีความสว่างอยู่หลายระดับด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ low นะครับ แรงขึ้นมาอีกนะครับ medium high แล้วก็ max นะครับที่ 1,300 นะครับ ความสว่างต่ำสุดอยู่ที่ 5 ลูเมนก็ไม่จัดว่าต่ำจนเกินไปนะครับ แล้วก็การกด double click นะครับ double click นะครับ ก็จะเป็นการลัดเข้า maximum หรือว่า turbo ทันทีนะครับ Triple Click ก็จะเป็นการเข้า strobe ทันทีนะครับ แล้วก็การเปิดใช้งานนะครับ เราอยู่ที่ระดับความสว่างอะไรก็ตาม เราปิดด้วยการกดโฮค้างนะครับ เปิดมาใหม่นะครับ ด้วยการ tap ก็จะเกิดกลับมาใช้โหมดความสว่างเดิมนะครับ ที่เราเลือกใช้เมื่อล่าสุดก่อนที่จะปิดไปนะครับ ส่วนโหมด Moonlight นะครับ ใช้งานด้วยการกดสวิตช์ค้างนะครับ ชั่วขณะหรือเปล่า มีไหม ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่เหมือน SP 33นะครับ ซึ่งตัวนั้นจะมี Moonlight ด้วยนะครับ กดสวิตช์ค้าง แล้วก็ Moonlight ก็จะติดขึ้นมา แต่ตัวนี้นะครับ มันเป็นวิธีกดก็คือสามารถที่จะ tap สวิตช์เพื่อเปิดนะครับ tap สวิตช์อีกครั้งปิดนะครับ หลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าเมนูนะครับต่างๆได้ แต่ตอนนี้นะครับผมน่าจะข้ามไปเป็นโหมดพิเศษนะครับ ซึ่งโหมดนี้ก็คือมีความสว่างระดับเดียวนะครับ กดคลิกเปิดนะครับ แล้วก็มีการ dim ไฟได้นะครับ ซึ่งโหมดนี้เองก็เป็น UI ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ผมจะกลับไปโหมดเดิมก่อนด้วยการกดสวิตช์ค้างนะครับ hold switch นะครับ ค้างไปเรื่อยๆ จนมัน blink ขึ้นมานะครับ นะครับกระพริบ 2 ครั้ง โหมดนี้จะเป็นการ เข้า UI แบบ tap นะครับ tap เพิ่มความสว่างก็คือ ผมปิดไฟนะครับ กด tap switch เพื่อเรียก Memory ล่าสุดที่ใช้งาน tap แต่ละครั้งเป็นการเพิ่มความสว่างไปที่ระดับต่างๆนะครับ แล้วก็วนกลับมาที่เบาสุดนะครับ ปิดไปที่โหมดอะไรนะครับ เปิดมาก็อยู่โหมดนั้นนะครับ Double click from on หรือ from off ก็ได้จะไป turbo triple click นะครับ ก็ไป strobe นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ จากปิดก็ได้นะครับ double click หรือว่า triple click ก็จะไป max เลยนะครับ หรือว่าปิดอยู่ triple click strobe นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น UI ทั่ว ๆ ไปของเขานะครับ มี mem นะครับ แล้วก็เปิดก็แค่คลิกเท่านั้นนะครับ แล้ว tap แต่ละครั้งก็จะเป็นการเปลี่ยนความสว่าง double click strobe เอ้ย double click maximum triple click strobe from on หรือ off ก็ได้นะครับ ส่วนโหมดพิเศษตะกี้ที่ผมทำให้ดูเป็น dim นะครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับใช้งานได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างนะครับ ตอนที่ไฟปิดนะ from off hold the switch from off นะครับ until it's blink once or twice กด hold นะครับ blink twice นะครับ คราวนี้ไฟฉายนะครับจะมีฟังก์ชันก็คือเปิด คลิกเปิดคลิกปิดแล้วนะครับ แต่ว่าการปรับความสว่างจะเปลี่ยนเป็นการกดสวิตช์ค้างแทนนะครับ แล้วแสงก็จะหรี่ลงนะครับ จนถึงต่ำที่สุดนะครับ แล้วมันจะกระพริบเตือนนะครับว่าตอนนี้ไฟต่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะครับ ผมจะลองเข้าโหมดหรี่ตะกี้ให้ดูนะครับ dimmer นะครับ โอเค นะครับ ต้องกดสวิตช์ค้าง ไฟก็จะสูงสุด ค้างอีกก็จะหรี่ลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแสงของไฟฉายรุ่นนี้ก็จะมีลักษณะก็คือ มีhotspot ที่โตมาก spill ที่หนา แล้วก็แสงเป็น Natural white ด้วยนะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ 1,300 ลูเมนนะครับ ไฟฉายตัวแค่นี้ก็ค่อนข้างแรง ส่วน run time แล้วก็ ความสว่างในระดับต่างๆนะครับ ที่แจ้งไว้ในคู่มือนะครับ ก็คือ 5 ลูเมนนะครับ Eco เนี่ย หรือว่า Moonlight Firefly เนี่ย 260 ชั่วโมงเลยนะครับ Low ที่ 50 ลูเมนที่ 26 ชั่วโมง 30 นาที Medium ที่ 160 ลูเมนนะครับ ที่ 9 ชั่วโมงครึ่ง นะครับ High ที่ 500 ลูเมนที่ 3 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ แล้วก็เทอร์โบ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่เป็นการเปิดแบบชั่วคราว คือแบบ 2-3 นาทีก็จะลดความสว่างลงนะครับ นี่ก็เป็นไฟฉาย budget นะครับ ที่ ราคาไม่แพงแล้วก็สีสวยดีนะครับ Sofirn SP32A V2 นะครับ เวอร์ชัน2 ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.